คุณเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งกันไหมครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ทำอะไรชีวิตก็ประสบกับความยากลำบาก ไม่ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็มีความสามารถสูง ลองฟังคลิปนี้จนจบครับ ผมเชื่อว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่เชื่อว่าถ้าเราเก่งมีความสามารถในโอกาสเงินทองสิ่งต่างๆมันจะวิ่งเข้าหาเราเอง แต่หลังจากที่คิดแบบนั้นอยู่เกือบ10 ปีหลังเรียนจบครับ มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ทั้งที่ผมมีทักษะทางวิชาชีพที่ดีเนี่ย แต่กลับไม่มีโอกาสดีๆอะไรตกมาถึงมือผมเลย ผมก็ได้ใช้ช่วงเวลานี้นะครับไปศึกษาศาสตร์ด้านอื่นๆ จนกระทั่งเจอศาสตร์ที่เรียกว่าโหงวเฮ้ง เอาง่ายๆครับ โหงวเฮ้งเนี่ยก็คือเรื่องราวของการใช้ใบหน้าเนี่ยบ่งบอกอนาคตคนคนหนึ่ง ซึ่งฟังดูแล้วเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่อหรือว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกัน แต่ผมอยากให้คุณนึกแบบนี้ครับชีวิตมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมันจะมีรายได้ที่ดี มีครอบครัวที่ดี ถามว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรครับ มันก็เกิดขึ้นจากการได้รับโอกาสที่ดี ซึ่งผู้ที่จะให้โอกาสที่ดีเนี่ยก็คือบุคคลรอบๆตัวเรานะครับ ถามกลับกันครับ คุณเคยเจอใครสักคนหนึ่งไหมครับ ครั้งแรก แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบหน้าคนคนนี้เลย ไม่อยากให้โอกาสคนคนนี้เลย ทั้งๆที่เขาก็มีความสามารถ ผมเชื่อว่าต้องเคยเจอ ฉะนั้นครับศาสตร์โหงวเฮ้งในความคิดของผมเนี่ยมันจึงเป็นการเก็บรวบรวมลักษณะที่บุคคลส่วนใหญ่เห็นแล้วจะประทับใจในครั้งแรกพร้อมให้โอกาสคนคนนั้นได้ทดสอบความสามารถและฝีมือ ซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากศาสตร์โหงวเฮ้งเนี่ยในการมาปรับบุคลิกของตัวเราได้ ในส่วนของตัวผมเองเนี่ยจุดที่ด้อยเลยก็คือเรื่องของคิ้วนะครับ ลักษณะคนที่คิ้วบางแล้วจางของผมเนี่ยในตำราโหงวเฮ้งเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นคนวิตกหวาดระแวงไม่กล้าแสดงออก ซึ่งคุณเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ตำราโหงวเฮ้งเขียนไว้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยผมเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยมาก ขาดบารมีเนาะ เพราะว่าความที่ตัวเราเองเนี่ยชอบเก็บตัว แล้วก็หวาดระแวงคนอื่นตลอดเวลา ตรงนี้ทำให้เราขาดโอกาสชีวิตไปเยอะมากๆ พอผมรู้ดังนี้เนี่ยผมก็เลยเริ่มเขียนคิ้วนะครับ โดยเริ่มต้นในการศึกษาผมมาจาก YouTube แล้วก็ฝึกด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ฟังคำวิจารณ์จากคนรอบๆข้าง วันนี้ผมได้รวบรวมนะครับ ความรู้ที่ผมไปศึกษามาเนี่ยสำหรับใครหลายคนเนี่ยที่อาจจะยังไม่เคยเขียนคิ้วนะครับ ได้ลองเขียนคิ้วเพื่อปรับชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ซึ่งผมก็มีตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าการมีคิ้วที่ดีเนี่ยทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ยังไงนะครับ มันมีเรื่องของคิ้วมังกร คิ้วมังกรนี่มีลักษณะที่เฉียงขึ้นนะครับ ทอดเป็นแนวยาวสม่ำเสมอเนาะ มีขนคิ้วเฉียง 3 ใน 4 ส่วน ลักษณะของคนที่เป็นคิ้วมังกรเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นคนที่มีปัญญาดี มีคุณธรรม มีสำนึกรู้ถูกผิดจิตใจเข้มแข็ง ไม่ใส่ใจคำนินทา มีเหตุผลช่างวิเคราะห์ พึ่งพาความสามารถตนเอง มีความฉลาดซ่อนอยู่ในตัว แล้วก็มีลักษณะภายนอกที่ดูโก้หรู ซึ่งตรงนี้คุณลองสังเกตนะครับ มีดาราคนหนึ่งที่คิ้วมังกร ก็คือคุณมายภาคภูมิ ก็เป็นไปตามที่เขาเขียนนั่นเลย ก็คือปัจจุบันแกก็มีงานละครเข้ามามากมาย มีชีวิตที่ดี แล้วก็เจริญรุ่งเรือง การงานแล้วก็ความรัก พอเราได้รู้ดังนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนคิ้วแบบที่ผมสรุปกันง่ายๆสำหรับคนที่เริ่มต้นกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องเลือกดินสอเขียนคิ้วที่ดีก่อน โดยดินสอเขียนคิ้วนะปัจจุบันมีอยู่ 3 ประเภทหลักๆนะครับอย่างแรกคือเป็นดินสอเขียนคิ้วแบบฝุ่น อย่างที่ 2 คือเป็นแบบเจล และอย่างที่ 3 คือแบบดินสอ ซึ่งสำหรับใครที่เริ่มต้นเขียนคิ้วเนี่ยผมแนะนำเลยว่าใช้แบบดินสอ เพราะอะไรครับ การใช้แบบดินสอเนี่ยมันพกพาง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็ราคาถูก ส่วนใครเนี่ยถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อแบบไหนที่คุณภาพดีเนี่ยผมทิ้งลิงก์ที่เขียนคิ้วแบบดินสอไว้ให้ด้านล่าง ก็ลองไปซื้อแล้วลองมาฝึกเขียนตามวิธีที่ผมจะแนะนำให้นะ ต่อมาขั้นตอนที่2ครับคือการวาดโครงร่างคิ้วให้เป็นกรอบ นี่นะครับ อย่างถ้าในคลิปเนี่ยลักษณะของคิ้วผมเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ เป็นกรอบอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่นะครับ คุณก็ต้องพยายามร่างโครงร่าง แต่เวลาที่ร่างจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช้ดินสอที่เข้มขนาดนี้นะครับ อาจจะบางกว่านี้นิดนึงเนาะ คุณก็ร่างออกมานะครับผม พอเราได้ร่างโครงร่างออกมาแบบที่ต้องการเนี่ยเราค่อยๆเขียนคิ้วนะครับ อันนี้มันเข้มไปนะ ตรงร่างโครงร่างนี้ต้องบางหน่อยแต่ที่ผมเขียนให้เห็นชัด ก็ค่อยๆใช้ดินสอค่อยๆขีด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 เข้าไปนะครับ นะครับคุณก็จะพบว่า2ด้านมีความแตกต่างกันชัดเจนเลย ซึ่งผมเชื่อเลยนะครับว่าถ้าคุณลองกลับไปเขียนคิ้วให้ตัวเองเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแบบที่คุณไม่เคยพบมาก่อนแน่นอน แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ